เบิ่งไปเบิ่งมาคืออีหยังบุ <laughs> มามามาพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องวิสรรพาขมนะครับ มื้อนี้ได้เมนูนะครับ เสาวรสหรือบักกระทกรกครับผม อยากกินครับ ส้มๆ เปรี้ยวๆ เลยมื้อนี้ มาพี่น้องแซ่บๆ นำกัน อยากลองครับ นี่ ลองมันก่อนเลยนี่ เบิ่งครับ โอ้ ไหลย่อยๆ เลย อื้อหือ หวาน สุดยอด นี่ ลองกับยอดเลย ลองเบิ่งกับบอระเพ็ดจะเข้ากันบ่ แซ่บคือเก่าล่ะครับ ใส่เข้าไป สุดยอด เปรี้ยวๆ เลย ออกเปรี้ยวๆ หน่อยนึง เป็นก้อน อ้าย ส้มแจ่ว ส้มแจ่ว นี่ครับ เบิ่ง โอ้ อย่างเด็ดเลยพี่น้อง แซ่บ เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกครับ โอ้ เปรี้ยวอะครับ <coughs> นั่นเนี่ย บางหน่วยก็หวาน บางหน่วยก็เปรี้ยว เข้าไป เปรี้ยว แต่หน่วยนี้หวานครับ หน่วยนี้ยังหวาน หวานตา <laughs> เดี๋ยวว่ามันสิหวาน หวานตาครับ กินหมดนี่ ย่านได้นอนเฝ้าห้องน้ำอีกอยู่ มื้อนั้นกินบักม่วงก็แม่นได้นอนเฝ้าห้องน้ำเลย สุดยอดเลยยาระบายนี่ มาครับ อีกคำ นี่ครับ เฮ้ย มันเริ่มจะเหี่ยวแล้วครับ ครับ จะได้เป็นก้อนจั่งซี้ โอ้ เข็ดแข้วครับ นี่ครับ ตักแจ่วใส่ลงไป เอ้ย เบิ่งครับ เบิ่งไปเบิ่งมาคืออีหยังบุ <laughs> มา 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 พี่น้อง อื้อหือ โอ้ ส้มครับ โอ้โห เปรี้ยว สุดยอดพี่น้อง โอ้ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวไปนอนเฝ้าหน้าห้องน้ำก่อน <laughs> ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยเมนูนะครับ บักกระทกรก หรือเสาวรสนะครับเนี่ย แซ่บๆ อยู่ครับเนี่ย เปรี้ยวๆ และแจ่วผมเผ็ดครับ ฝากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิสรรพาขมนำเด้อครับผม ครับ สวัสดีครับ